ตั้งแต่ปี 2011 เริ่มขึ้นเนี่ย เกมเนี้ยถือว่าเป็นเกมที่ดีที่สุด เป็นเกมเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ Japanese Single Player RPG ที่ดีที่สุดนะครับ ที่ เปิดตัวมาเลยในปี 2011 นะครับ ถือว่าเราจ่ายเงิน 1,500 บาทได้คุ้มค่าจริงๆนะฮะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับนัทก็จะมีเหมือนกับ first impression แล้วก็ review เกี่ยวกับเกมที่ถือว่าน่าจะเป็น top grossing ในอาทิตย์นี้เลยก็ว่าได้นะครับ หรือว่าเป็นเดือนเดือนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือเกม Scarlet Nexus นะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับว่าเกมนี้มันคือเกมอะไรและ เราคาดหวังกับเกมนี้อะไรได้บ้าง และหลังจากเล่นไปแล้วประมาณ 5 ชั่วโมงถึง 10 ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้อะไรจากเกมนี้ไปดูกันเลยครับ สำหรับเกม Scarlet Nexus นะครับ เป็นเกมจากค่าย Bandai Namco นะครับ ซึ่งเกมเนี่ยมัน available through all platform นะครับ ก็คือเป็นเกมที่จัดจำหน่ายนะครับ แล้วก็สามารถเล่นได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ยกเว้น มือถือนะครับ สามารถเล่นได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Xbox PlayStation หรือว่า PC นะครับ สามารถเล่นได้หมดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับถือว่าเกม Scarlet Nexus เนี่ยเป็นเกมแทบจะเป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับ Top Seller นะครับ ถ้าพูดถึงเหมือนกับJapanese Action RPG ณตอนนี้นะครับน่าสามารถ confirm ได้เลย แล้วก็สกอร์นะครับคะแนนนะครับ ไม่ว่าจากเว็บต่างๆ IGN หรือ Meta Game Meta Score นะครับ ทุกๆเกมนะครับ ให้คะแนน 8 เต็ม 10 9 เต็ม 10 หรือบางที่เนี่ยให้ 10 เต็ม 10 โดยเฉพาะตัวนั้นนะครับ นัดขอบอกก่อนนะนัดให้ 9 เต็ม 10 นะครับอันนี้คือพูดไว้ก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะอ่ะโอเค เรามาพูดเกี่ยวกับเรื่อง background สั้นๆ เกี่ยวกับตัวเกมนี้กันดีกว่านะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับ เริ่มตอนแรกอ่ะมันจะแนวเหมือนกับเป็นแอนิเมะ JRPG นะครับก็คือเหมือนกับเราเล่นตามเนื้อเรื่อง แล้วก็ก่อนอื่นอ่ะเราจะมีให้เลือกอยู่ 2 ตัวนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เหมือนกับ experience หรือประสบการณ์แบบเต็ม 100%ของเกมนี้ต้องเล่น 2 รอบนะครับก็คือ 1 เราต้องเล่นตัวผู้ชาย 2 เราต้องเล่นตัวผู้หญิงนะนี่ถือว่าเป็นสปอยเลอร์นะครับแล้วก็ช่วงประมาณ 1-2 ชั่วโมงแรกๆเนี่ยของ gameplay เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเหนื่อยๆจะเป็นเหมือนกับไม่ค่อยมีอะไรนะครับเดี๋ยว footage เดี๋ยวนะจะเอามาลงช่วงแรกๆนะเป็น combat แล้วก็เป็นเหมือนกับ cutscene ช่วงแรกๆ ซึ่งจะไม่มีเนื้อหาอะไรเลย จะไม่มีสปอยเลอร์เลยนะครับอ่ะ ตัวเกมเนี่ยตอนแรกๆอ่ะ1ชั่วโมงแรก เอาเป็นประมาณว่า10ชั่ว10 นาทีแรกนัดเฉยๆมาก เฉยๆมากแต่ amazing เกี่ยวกับการที่เกมเขามีเหมือนกับ tutorial แล้วก็เกมเหมือนกับมีการไต่ระดับว่าอ่ะ combat แรก คุณมี skill เท่านี้นะ คุณโจมตีได้เท่านี้นะ combat ต่อไปนะครับ scene ต่อไปเรามี skill เพิ่มมา scene ต่อไปเรามี skill เพิ่มมา แล้วมันก็จะเพิ่ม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 ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ระดับความยากระดับ complexity หรือว่าระดับเหมือนกับความซับซ้อนของcombat มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราเล่นไปเรื่อยๆ จนถึงระดับหนึ่งเราสามารถที่จะ combo กับเพื่อนร่วมทีมได้ถึง 4 คน ซึ่งมันทำให้เหมือนกับการเล่นของเรามันสามารถหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับโอเค อันนี้คือ Combat คร่าวๆนะครับ มันจะสนุกขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกๆมันอาจจะดูแปลกๆ แต่ยิ่งเล่นนะครับCombat ถือว่านัทให้ 9 เต็ม 10 ให้ 8 เต็ม 10 ดีกว่า เพราะมันความ Combat มันเหมือนกับ fluid มาก มันเหมือนแบบลื่นไหลแล้วก็ไม่มีdelay การเล่นการหลบ แล้วตัวละครมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ตามเหมือนกับตามที่เราอัพ skill แล้วก็ตามที่เราอัพ talent แล้วก็เหมือนกับมีเพื่อนในปาร์ตี้นะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราสามารถที่จะเลือกเพื่อนในการที่จะตะลุยด่านว่าเออตัวนี้ชนะธาตุอะไร ตัวนี้ชนะธาตุอะไรนะครับไปเรื่อยๆนะฮะถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับอ่ะโอเค พูดถึงเรื่อง combat แล้วนะครับนัทขอพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องตัวละครครับ แต่ละตัวละครเรานะครับ เราจะเล่นได้แค่ 2 ตัวเท่านั้นก็คือตัวผู้ชายตัวผู้หญิงนะครับ จะมีพลังเหมือนพลังสามารถพิเศษก็คือเหมือนกับมีพลังจิตนั่นเอง สามารถที่จะเคลื่อนย้ายของได้นะครับแต่ความสามารถพิเศษเนี่ยมันจะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวปาร์ตี้ของ Party Members ของทีมเราก็คือเหมือนปาร์ตี้ของเราเนี่ยก็คือมันสามารถที่จะทำให้ตัวละครเราทำให้เวลามันช้าลงวิ่งเร็วขึ้น หรือจะทำให้เหมือนกับมีโจมตีเป็นธาตุไฟโจมตีธาตุน้ำแข็งหรืออะไรก็แล้วแต่นะมีความสามารถที่หลากหลาย มันทำให้เหมือนกับ add ใน Combat แล้วก็ Gameplay ทำให้เหมือนกับซับซ้อนและสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้นัดเหมือนกับเหมือนบวกหนึ่งให้กับ Combat System เลยนะฮะอ่ะโอเค Combat ถือว่าเป็นเรื่องหลักแล้ว เรื่องหลักอีกเรื่องหนึ่งของเกม Scarlet Nexus เลยก็คือ Storyline แล้วก็ Cinematic นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ Animation หรือว่าชอบเกี่ยวกับ เรื่องราวอะไรต่างๆ เวลาเล่นเกมแล้วเราอินกับตัวละคร อินกับ NPC อินกับเรื่องราวนะครับ เกมนี้นะครับมีครบทุกรสเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดราม่านะครับที่ อ่ะสปอยเลอร์ไม่ได้ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นดราม่า engaging แล้วก็ความน่ารักของตัวละครนะครับ แล้วก็มันจะมีระบบเหมือนกับ friendship หรือ bond อ่ะก็คือเหมือนกับเราสามารถที่จะเพิ่มทำให้ skill มันเก่งแรงขึ้นเรื่อยๆ ความสามารถของ skill หรือ party member เราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าสมมติเราแบบเหมือนกับไปออกเดทหรือว่าไปทำความรู้จักกับ NPC นั้นๆ หรือว่าปาร์ตี้นั้นๆของเรานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นระบบได้ดีมากๆ คือถ้าสมมติเกมพวกนี้เราจะเจอเหมือนกับในระบบเหมือน Harvest Moon เก่าๆ ใช่ไหม อันนี้มันสามารถเป็นการผสมผสานในแบบ Action RPG แล้วก็เหมือนกับทำให้เราเหมือนกับผูกพันกับตัวละคร ถ้าสมมติเพื่อนๆเคยเล่น Genshin มาเนาะ มันทำให้เหมือนกับเป็นการ รวมเหมือนกับ 2 สิ่งที่แตกต่างกันแต่ลงตัวมากๆนะถือว่าทำได้ดีมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น cutscene หรือว่าเป็นเหมือนกับ background combat แล้วก็เหมือนกับฉากต่างๆ ที่เราต้องไปมันเหมือนกับเป็น futuristic หรือว่าเป็นแนวประมาณว่าโลกในอนาคตที่เหมือนกับ เกิดขึ้นในสมองเราอะฮะเออมันเหมือนกับถูกดีไซน์โดยสมองภายในสมองเราแต่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ รวมไปถึงตัว monster นะครับ ถือว่าเหมือนถ้าใครเคยดู Quiet Place นะครับ หรือว่า Stranger Things นะครับ ออกมาจาก 2 สิ่งนั้นเลย แล้วก็ดีไซน์ของ monster เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ หลากหลายแหวกแนว ทั้ง monster ไม่ว่าจะเป็น monster ประเภทต่างๆทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ รวมไปถึงตัว NPC ของเราตัวละครของเราก็คือ มันจะมีชุดมีการซื้อของมีการอัปเกรดอะไรต่างๆ ถือว่าอันเนี้ยถือว่าเป็น2 strength หรือว่า 2 ข้อดีหลักของเกมนี้เลยแล้วเป็น 2 ข้อดีที่มันทำให้เราสามารถที่จะเล่นเกมนี้ได้ไปจนจบ 20-30 ชั่วโมงเล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วนัดคาดว่าในอนาคตนะครับน่าจะมี DLC เพิ่มขึ้นมาแน่นอนนะครับ โอเคนี่ถือว่าเป็นเหมือนกับข้อดีหลักๆนะครับสำหรับข้อเสียนะครับหลังจากที่นัดได้เล่นไปสำหรับข้อเสีย แทบจะไม่มีนะครับ แต่อาจจะมีติอย่างหนึ่งก็คืออยากจะให้ combat มันดูแบบเขาเรียกอะไรนะ มันเหมือนกับเกม action มากกว่านี้ แต่แค่นี้มันก็พอแล้วฮะ อย่างเช่นบางที skill แบบอย่างเช่นเราจะให้ combat หรือว่าตัวละครเราอะเก่งขึ้น เราก็ต้องเหมือนกับ up level แล้วก็อัพ talent นั้นๆเพื่อที่จะปลดล็อกต่างๆไม่ว่าจะเป็น dodge หลบล้มแล้วยืนได้หรือว่า skill combo อะไรต่างๆ มันต้องเหมือนกับใช้เวลาในการอัพ talent นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นข้อเสียที่มันไม่ได้แย่มากนะฮะข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คืออาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับเพราะว่าแล้วก็การที่เราจะเหมือนเล่นเล่นให้ได้ประสบการณ์เต็มๆของเกมนี้เลย Scarlet Nexus ก็คือต้องเล่น 2 ตัวก็คืออ่ะพอเราไปเล่นตัวผู้หญิงมันอาจจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งในมุมมองบางคนอาจจะเบื่อแต่สำหรับนัดไม่เบื่อเพราะมันเหมือนกับพอเราเรียนรู้เกี่ยวกับbackground story หรือว่า experience ของตัวผู้ชายแล้วเราไปเล่นกับผู้หญิง มันก็ให้เห็นมุมมองว่าเฮ้ย ทำไมสองคนนี้ถึงมาเจอกันอะไรอย่างนี้อ่ะไม่มีสปอยเลอร์นะครับไม่มีสปอยเลอร์อ่ะก็ถือว่าเป็นเหมือนกับรีวิวสั้นๆสำหรับเกมนี้นะฮะถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยแล้วคุ้มค่ากับการรอคอย ซึ่งอย่างที่นัทบอกแล้วนัดรอคอย 2 เกมภายในเดือนนี้ก็คือเป็นเหมือนกับ Dungeon and Dragon แล้วก็ Scarlet Nexus นะครับก็ถือว่า fail 1แล้วก็สมหวัง1นะฮะแล้วก็ถามว่าคุ้มค่ากับราคา 1,500 บาทกับที่เราได้เสียไปไหมสำหรับตัวนัดนะครับ คุ้มจริงๆฮะเกมนี้ถือว่าเป็น gameplay ที่สามารถเล่นได้ทั้งเดือนเลยนะฮะสำหรับคนที่เล่นไม่เยอะนะ แต่สำหรับคนที่เล่น hardcore อาทิตย์เดียวก็น่าจะหมดแล้วนะฮะอ่ะโอเค ยังไงนี่ก็ถือว่าเป็นรีวิวสั้นๆสำหรับเกม Scarlet Nexus นะครับ9เต็ม 10สำหรับ MYRO Gaming แล้วก็นัดรีวิวนะครับถือว่าเป็นรีวิวสั้นๆ ในวันนี้นะครับนัดลืมบอกไปนะครับว่าเกมนี้นะครับเป็นเพียงไม่กี่เกมนะครับที่ยิ่งเล่นนะครับ ยิ่งสนุกนะครับ ยิ่งเล่นยิ่งแบบมีอะไรให้เราติดตามยิ่งเล่นยิ่งติดนะครับ อย่างเช่น เราเล่นไปประมาณ2ชั่วโมง2ชั่วโมงแรกเนี่ยอาจจะแบบแปลกๆนะ แต่พอเราเล่นไปประมาณสัก 5 ชั่วโมงขึ้นไปนะโอ้โห จะเป็นเกมที่โคตรติดเลยแล้วอยากเล่นต่ออยากไม่อยากหยุดอะยิ่งอยากรู้เนื้อเรื่อง ยิ่งอยากแบบเล่นใน combat ยิ่งอยากแบบ ต่อสู้อะ มันเป็นอย่างนั้นเลยฮะเกมนี้นะฮะ ต้องลองฮะต้องลองฮะทุกคนถ้าสมมุติมีโอกาสนะฮะ อย่าลืมฮะไปลองฮะ Scarlet Nexus ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับมีข้อติชมหรือว่าอยากจะให้นัดลองเล่นเกมไหน อยากให้รีวิวเกมไหนสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันนะครับ ยังไงวันนี้เดี๋ยวนัดขอตัวลากันไปแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
Arashi looks so different from the way they present her on TV.
She's always lazy when she's not on camera, so a lot of people call her Lazy Ara.
Lazy Ara. <laughs> That suits her perfectly.
Yuito, wanna talk? I mean, we're on the same team now.
Okay, but what do you want to talk about? We've known each other since we were kids. You pretty much know everything about me.
You know. <sighs> I haven't been on a relaxing walk like this in a while.
Me neither. I've been on missions constantly since being assigned.
We need to take time for ourselves like this now and then.
So,